นี่พูดแล้ว พูดแล้วพูดแล้ว โทรศัพท์เปียก
โอ้โห
อย่าหาทำนะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับวันว่างชาวเกมมิ่งนะครับผมวันนี้นะฮะ
อืม
ผมได้ทำการไปเที่ยวของผมนะฮะ ไม่ได้ซื้ออะไรเที่ยวของผมเลยนะฮะไปซื้อร้านค้าเอานะครับผม
อืม
ก็ผมได้ทำการซื้อลูกอม
รู้นะว่าจะทำอะไรอ่ะ
เม็ด
วันที่มันเพิ่งเปิด
ปิด
ไม่ได้ ไม่ได้ว่ะ
เฮ้ย มีอะไรสั่งเสียก่อนป่ะ
มาผมไม่กินเอง
เฮ้ย หนึ่งสองเฮ้ยมิกหนูเตะเปี้ยงเลย หนึ่งสองสาม มันไม่มันไม่ระเบิดมันไม่เหมือนในคลิป
เออไอ้กินมันทำไงวะ
อืม อืม
อ่าเร็ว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 
เฮ้ยโทษทีมือลั่น
เร็วเร็วเร็ว
แกะทีเดียวแล้วก็ใส่ทีเดียวเลย
เชื้อโรคยังไม่เห็นวันนี้เชื้อโรคหยุด
คือเราไม่เห็นนะวันนี้ชิโร่หยุด มีด้วยเหรอวะ
มีด้วยเหรอเนี่ย
อะไร
นี่นะฉันดู ขวา
เออ
お前はもう死んでいる。
นี่พูดแล้ว พูดแล้วพูดแล้ว โทรศัพท์เปียก
โอ้โห
หมด
โอ้โหหมดเกลี้ยงเลยโทรศัพท์พี่แม็กเช็คก่อน
mission สำเร็จนะครับวันนี้
เฮ้ยโทรศัพท์
วันนี้ mission สำเร็จนะฮะไปบ๊ายบายเจอกันวันหน้าครับ
เจอกันวันหน้ากูเปียกวันนี้ไอ้สัส
โอ้โห
หมดเลยเนี่ย
ตะโกนร้องเหี้ยเลยตกใจ
นี่ดูมือนี่ โอ้โห
ใส่ชุดพร้อมไม่ดาว
ไปไปกลับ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 
ไหนขวด เฮ้ยก่อนก่อนปิดคลิปพี่แม็ก
มือเปื้อน
อะไร อะไร
กระดกคออยู่ดีๆกระดกไปเต็มที่เมนทอสหลุดมาสองเม็ด
แล้วผม
ลืมข้างในมีเมนทอส
เออ
กำลัง กดแชร์ช่องขายตะวันด้วยนะ
เออ
บ๊ายบาย
เตะมากกูเนี่ยคนเดียวเลยเนี่ย
ลืม ลืมไปเลยข้างในมีเมนทอส
อย่าหาทำนะ นี่พูดแล้ว อย่าหาทำนะ